นั่งกอดเขาน้ำตาไหลลงแก้มยาวยาวเบิดแล้วเด้อความสาวถูกผู้บ่าวใจร้ายยาม ยีเสียแรงที่ใจ เชื่อมั่นในตัวของพี่กลับเห็นความสาวน้องมี ค่าเพียงของเล่นใจอาย น้องมันคนง่ายเกินไปอายบ่เห็นค่ายามต้องการจึงมีราคาสมปรารถนาแล้วป้าน้องทิมที่ยอมง่ายๆอายรู้ไหมพอน้องหักจริง คิดหรือว่าลูกผู้หญิง บอกฮักจริงจะยอมเสียตัวนางก็ท้อให้เหลือใจ เจ้าของใจง่ายลงเชื่อน้ำความผู้ชายหลายใจจนยอมเสียตัว เมามัวงมงายกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเมื่อเจ็บจึงรู้สึกตัวว่าอายตัวน้องมา ตลอดนั่งกอดเขาให้ เสียใจเสียตัวเสียทีเสียความรู้สึกที่มี ให้อายด้วยใจรักมัน แต่การตอบแทนของอายนั้นคือความจำคนซากันไปทั่วบ้านว่าน้องนั้นเป็นคน ใจง่าย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้โปรดีทีเด็ด 16 มกราคม บรรยากาศช่วงบ่ายๆที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงแม่ วันนี้เสียงเริ่มหมดอีกหนึ่งวันครับ วันนี้โปรดีทีเด็ดยามบ่ายๆ 16 มกราคมวันนี้นะครับ นี่พาชม PS 12 นิ้วนะครับ ไม้อัดแท้โรงงานนะครับ สีโจตัน ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเบ้าเสียบเพจข้างหลังครบเซตพร้อมใช้งานลำโพง 350 วัตต์แหลม unit คอม 44 network ในตัวครับมาดูครับนี่ เดี๋ยวมีเบ้าเสียบให้เรียบร้อยเนี่ยเป็นเบ้าเหล็กนะแล้วก็ สลับเสียบขาตั้งได้นะครับวันนี้ผมรีวิวคนเดียวแล้ววันนี้ แล้วก็มีลูกยางกันกลิ้งให้ทั้งหมด4ตัวเวลาตั้งนี้ครับมันจะไม่เลื่อนครับจะแน่นๆจะไม่เลื่อนแบบนี้ นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเบ้าเสียบครบเซตพร้อมใช้งาน นี่นะครับครบเซตเลยตู้พร้อมดอกลำโพง350 วัตต์แหลม unit คอม 44 12 นิ้ว PS นะครับ12 นิ้วไม้อัดแท้สีโจตันนะครับที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นไม้อัดแท้โรงงาน ดูเม็ดสีครับนี่ไม่ต้องประหยัดครับเม็ดสีใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ 2,500 บาทพร้อมดอกโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 เท่านั้นนะครับวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่16 มกราคมนี่ครับก็พาชมมาวันนี้ราคาอยู่ที่นะครับ 2,500 บาทพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะตัวนี้ครับนี่รุ่นราคาประหยัดนะตัวนี้ครับนี่นะครับแต่ว่าเสียงนี่บอกเลยว่าชัดครับเสียงชัดมากครับนี่แหลมเป็น unit คอม CC network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานนะครับ PS 12 นิ้วนะครับ 2,500 บาทนะครับแหลมเป็น unit ซิบๆเลยครับเสียงนะครับเนี่ยฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบนะครับ ฟังเสียงอีกหนึ่งรอบนะครับ 2,500 บาทพร้อมดอกใบละ 2,500 บาท 2 ใบก็ 5,000 นะครับตัวนี้ครับ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 16 มกราคม PS 12 นิ้วนะครับ
ก็แม่นละน้องน้องบ่ผู้จบคือเขา เสื้อผ้ากะโต เก่าๆเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวอยู่ทง ขาวขาวมวยรวยคือปานปอกกล้วยอายจังได้ ลงลืมสาวเลี้ยงวัวอยู่ทงเคยบอกหักน้องลืมแล้วสันดี เสียดายเด้ เสียดายน้องตั้งตารอ รอด้วยใจ จดจ่อเลี้ยงวัวทาย เป็นแรมปี
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับถ่ายเองลองเองครับวันนี้ช่วงนี้เพราะพนักงานเราก็นี่อยากให้ชมครับวันนี้ว่าเดี๋ยวที่หน้าร้านตอนนี้ก็กำลังเร่งทุกชุดนะครับเร่งประกอบทุกชุดให้ลูกค้าวันนี้ 16 มกราคมเราอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของทางร้านนะครับนี่ก็เตรียมประกอบชุด 2x2 4x4 8x8 นะครับวันนี้นี่ครับกำลังเตรียมส่งมอบลูกค้าวันนี้กับชุด 4x4 16 มกราคมบรรยากาศช่วง บ่ายๆครับวันนี้นี่พาน packing ครับนี่ ครับก็กำลังเตรียมนี่ครับอุปกรณ์ต่างๆ packing เตรียมส่งมอบลูกค้าลูกค้าอัปเดตเพิ่มเติมนะครับนี่ พี่น้องฝั่งซ้ายนะครับพี่น้องฝั่งขวาพี่น้องฝั่งกลางที่สั่งจองเข้ามาก็ขอบคุณท่านที่อุดหนุนเครื่องเสียงที่ร้านด้วยกันแล้วกันนะครับโปรที่เด็ด PS 12 นิ้วก็อยู่ที่ 2,500 บาทพร้อมดอกโปรโมชั่นถึงวันที่ 31 มกราคมนี้ส่วนเทอร์โบ 18 นิ้วก็ 5,890 บาทไม่อัตราภูเขาดอก 18 โบทูชุด 4x4 ที่เราใช้ครับนี่เราใช้เป็นลำโพงรุ่นนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่สำหรับ 4x4 ตั้งแต่ชุด 65,000 บาทเป็นรุ่นนี้ทั้งหมดครับเป็นไม้อัตราภูเขา TD1 12 นิ้วอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ